โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม DreadOut Keepers of the Dark ใน part ที่ 2 แล้วนะครับ โอเค สวัสดีครับลุง ไม่ทำงานแล้วเหรอ นั่งพักแล้วเหรอ โอเค แต่มือเขาหายไปข้างนึงเปล่าวะ อ๋อ ไม่ <laughs> หน้านี้มันจะเปิดไฟได้ อ่ะ โอเค ครั้งนี้เราจะมาต่อกันในห้อง 102 นะ เพราะ 101 เราผ่านไปแล้ว ไม่ผ่านแล้วไฟดับเลยเหรอ ไปไม่ได้นะ ไปได้ โอเค ไฟดับด้วย โอเค ต่อเหมือนอยู่ในโรงเรียนเลยวะ โรงเรียนหรือโรงพยาบาลวะ ไม่รู้ น่าจะโรงเรียนแล้วแหละ มั้งนะ โอเค ช่วงนี้รอทำการ loading ยาวๆ F เอ้ย มีปุ่ม B ด้วยเหรอ อ่ะ มาแล้วครั้งนี้ F เปิดปิดไฟ โอเค ปุ่ม B ทำอะไรไม่รู้ อ๋อ ฮะ กด F แล้วถ่ายเป็นช็อตๆอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ย แมปมันใหญ่กว่าแต่ก่อนอีกอะ อันนี้ผมปรับไอ้ brightness ขึ้นนะครับ เพราะว่าผมไปดูวิดีโอจากคลิปที่แล้วมาแม่งอย่างมืด <laughs> เล่นผมเล่นเองอะไม่มืดหรอก แต่ในคลิปแบบมันมืดนะครับ เฮ้ย แมปมันกว้างเกินไปไหมเนี่ย นี่อะไรอะ เฮ้ย ตะปูหรืออะไร ไม่ได้อ่าน นึกว่าหมุนไอเทมได้เลยกดคลิก <laughs> นั่นอะไร ไม่มี ทางนี้ตัน โอเค บ้าน เฮ้ย โอเค โอเค เฮ้ย อุ้ย โอ้โห มันกลับมาอย่างนี้โคตรชั่ว ไปไหนแล้ว โอ้ เกลียดม้า โอเค โอเค ถอยก่อน ถอยก่อน ต้องสู้ไอ้นี่ก่อนแน่เลย มันชอบออกขวาไอ้นี่ โอเค โอเค ทางนี้มาทางไหนวะ เฮ้ยมาซ้ายมาซ้าย ตายตายเหอะตายเหอะนะ เฮ้ยทำอะไรอู้ holy shit man มีแยกล่างด้วย ซ้ายขวาวะโอ้โห ไอ้เหี้ยยากอ่ะมันเดินทะลุนู่นนี่นั่น อันนี้ตัวปลอม ตัวจริงอยู่ไหนวะ โอ้ย มองไม่ค่อยเห็นมันชอบเดินทะลุอ่ะ เอาตัวเมื่อกี้เหรอตัวจริง แต่ตัวปลอมมันก็ยังเล่นงานเราได้อยู่นั่นแหละประเด็น เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โอ้ อุ้ย ไม่เห็นเงา โอ้เข้าหลังฟากจะตายเอา ตัวปลอมหรือตัวจริงกูก็ถ่ายไปก่อน เอ้าตาย ตายแล้ว เอ้าเอาจบเลยเหรอ เอ้า เฮ้ย ยังไม่ทันได้ เดินตามหาอะไรอย่างอื่นเลย วัด นึกว่านี้เป็นแบบให้สู้เหมือนครั้งที่แล้วไปสู้กับพวกลูกน้องก่อนแล้วค่อยไปสู้กับบอส โอเค ผมอยากเดินกลับไปดูนะว่ามีอะไรแต่ไม่เป็นไรอ่ะไปห้องต่อไปเลยได้ เฮ้ยเดี๋ยว เอ๊ะทำไมหนึ่งสอนเทียนยังไม่ดับ เอ้ายังมีอีกอันเหรอ มีบอสสองตัวเหรอขวากับซ้าย นี่ด้วย นี่ก็เหมือนกัน ไม่มันก็มีเทียนสองอันแต่อันนี้ มีเทียนเล่มเดียว เฮ้ยผมขอลองกลับไปดูแล้วกัน ในสถานที่นี้เรายังไม่เคยเดินเข้าไป เราไปอยู่ข้างนอก อ่ะเดี๋ยวไปตามหาดูข้างในแล้วกันตรงนี้ ส่วนพี่ม้าเราจะไม่ยุ่ง ทางนี้อยู่ข้างในไม่ออกข้างนอกแล้วกัน ออกข้างในก็ ออกข้างในไม่มีอะไรเลย ทางนั้นเราไปขวาลองออกซ้าย นี่เปล่า น่าจะเป็นสถานที่นี้ ทางเข้าอยู่ไหนวะ อ๋อเข้าไม่ได้เหรอ เปิดประตูก็ไม่ได้ครับ ในนั้นไม่มีอะไร อ่ะ เดี๋ยวผมลองเดินผ่านม้าไปแล้วกัน ม้าถ้าเกิดยังไม่สู้กับมันแล้วยังไม่แยกร่าง เฮ้ยแต่เหมือนมันเช้าขึ้นกว่าเดิมป่ะวะ ตอนนั้นมาตอนรู้สึกเหมือนจะมืดนะ บ้านหลังนี้มีอะไร เฮ้ยมีวิ่งแล้วเหนื่อยด้วยเหรอ ผมวิ่งต่อไม่ได้ อ๋อไม่เกี่ยว อ๋อมีเหนื่อยว่ะ ลายเด้ง โอเค นี้เข้าไปแล้วเราไปเก็บอะไรมาได้ เราไปเก็บมาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไปใช้ตรงไหนด้วยนะ มีอะไรเก็บอีกไหม ไม่มี อันนี้ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ มันช่างมืดเหลือเกิน ไม่รู้เหมือนกัน แต่ยังไม่เห็นพี่ม้าเลยเนี่ย พี่ม้าอยู่ไหนวะ กระจกเราก็ยังไม่เห็นนะครับ อุ๊ย อุ๊ย What the อะไรวันช็อตเลยเหรอ What the fuck เกิดอะไรขึ้น โอ้ ยิ่งเดินยิ่งไกล โอ้โห Objective Update Objective ดูไงวะ ลงไฟล์เหรอ What to do นั่นสิ มันอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย มีสีฟ้าขึ้น อุ้ย เอาอีกแล้ว ก็โอ้โห แล้วมันวันช็อต แล้วเรามองไม่เห็น สงสัยต้องถือกล้องไว้ตลอดมั้ง โห ยากกว่าพี่ไม้อีก ไม่ไหว นี่เพิ่งด่าน2เองนะ ถ้าเกิดด่านสุดท้ายนี่เป็นยังไงวะ กูไม่ใช่เดินก้าวเดียวแล้วตาย เดินก้าวเดียวแล้วตาย โอเค วัด เกิดตรงนี้เลยเหรอ นี่ไง โอเคครับ หวังว่า ถ้าเกิดถือกล้องแล้วเราจะมองเห็นนะ อยู่ก็โผล่ น่าเวลาถือกล้องแล้วจะวิ่งได้ เอ แถวนี้ผมไม่เห็นเลยอะ ไม่เห็น ไม่น่ามีมั้ง โอเค เดี๋ยวไปเดินแถวตรงนี้ก่อน เสี่ยวแม่งมาอยู่ก็โผล่ ประตู เปิดไม่ได้ อ่ะ ตอนนี้เหมือนโล่งอยู่ ยังไม่มีอะไร นี่รถพยาบาล คงไม่เข้าหลังนะ เสี่ยวมันแอบมุมเหลือเกิน โอเค นั่นไงกระจก ผมว่าน่าจะต้องให้ค่ายตัวแดงแน่เลย เฮ้ย เอ้ามีเด็กด้วย นี้ยังไม่จำเป็นต้องไป อะไรอะ รูปภาพเหรอ ต้องตามหาชิ้นส่วนรูปภาพเหรอ หาที่ไหนวะเนี่ย เวรกูละ เฮ้ย จอ แดงๆ จอขอบเริ่มแดงๆ เอ้า โอ้โห บั๊กกันอย่างนี้เลยเหรอ ไฟเฮอ ตามหาเธอ ตามหาที่ไหนวะ จอขอบกูเริ่มแดงๆเนี่ย มันกูนั่นไง อ่ะโอเค เริ่มรู้ละ ขอบเริ่มแดงๆ แปลว่า แม่งมาอยู่ใกล้ แล้วถือกล้องก็ไม่เห็นด้วยนะ เป็นตัวที่ยากมากเลยตัวนี้ โอเค ตอนนี้ขอบยังปกติ แต่ต้องตามหาเด็กผู้หญิง เฮ้ย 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 มีเหรอ แถวนี้ เอ้ย ไม่แน่ใจว่าจะดูขอบยังไงเนี่ย แล้วเด็กผู้หญิงอยู่ไหนก็ไม่รู้ What? โอ้โห มันลำโชว์กูด้วย ไม่ถ่ายแม่งไว้ตัวดำเนี่ย ตามหาออบเจกต์อยู่อะ โอ้โห รู้สึกเริ่มไกลขึ้นทุกทีทุกที ลุกต่อไปลินดา ผมว่าผมก็ปรับแกมมาเยอะแล้วนะ เด็กผู้หญิง อยู่ตรงไหนบ้างวะ เนี่ย ไอ้รูปนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า คืออะไร แต่หน้าประตูตรงนู่น ไม่รู้จะสื่อถึงอะไรเหมือนกัน แต่เหมือนเข้าไปข้างในได้เลยนะ อย่าบอกไม่มีอะไรเลยข้างใน ไม่มี ไม่น่ามีอะไรแล้วจริงๆโอเค ท้ายรถหรือรถอะไรก็เปิดไม่ได้ ไอประตูนี้ก็เข้าเชื่อมกับ อ้าว ทำไมถึงมาอยู่เนี่ยใหม่ เอ้า อะไรวะ บั๊กเหรอ ผมก็ไม่รู้แล้วเนี่ยว่าไปหาอะไรที่ไหน โอเค งั้น ออกจากที่นี่ เอามือแตะกระจกแตะกระจกกระจกอะไรล่ะ ลุงอย่าบอกว่าไปขัดไอ้นี่อีกใช่ไหมเอาไม่อยู่อ่ะเอาลุงไปไหนวะ เอาลุงหาย นั่นปะ อ๋อ หน้าตาลุงนี่ ขอสักรูป เอ้ยอ๋อแต่เทียนหายแล้วนะแต่ห้องยังไม่ดับไฟยังไม่ดับครับ แล้วมันยังมีอะไรอีกอะ ไฟมันยังไม่ดับอะแต่เทียนอะหายไปแล้ว ส่วนอันเนี้ยทั้งเทียนทั้งไฟดับเรียบร้อย เอาเป็นว่า โอเค ไป103อ่ะ โอเค เข้าต่อห้องที่103มีความโหลดนานสูง โอเค มา ดูป่าอีกแล้วเหรอแถบมันกว้างอย่างเงี้ย ลงน้ำอีกแล้ว โอ้จะครึ่งตัว โอ้ครึ่งตัวแล้ว ลินดา กระโปรงอะไรเธอนี่ไม่เปียกหน่อยเหรอ อุ้ย เอาอีกแล้วตัวเหี้ยนี่มาอีกแล้ว ฟาก แล้วกูวันช็อตเนี่ย ไม่มีเสียงไม่มีอะไรเตือนกูหน่อยเหรอ ฮะ มี achievement ไหม แบบตายแล้วเป็นกี่ร้อยครั้งเนี่ย แต่ว่าบอกให้กูรู้ว่ากูเล่นกากขนาดไหน หน้าลินดานี่หลอนๆเหมือนกันนะ Objective Update เฮ้ยนั่นอะไรอะแคมป์ไฟ ไม่ใช่ไอเทม เอาได้มาอีกอะอันนั้นก็มีหนึ่ง Inventory อุ้ยมี14อันเลยเหรอ What แต่ว่ารู้สึกใจคอไม่ดีเลยวะกลับไปไม่เจอนะ ทางนี้แค่มาเก็บของ ทางซ้ายมีด้วยเหรอ มีไอเทมครับ ได้อะไรเอ้ย นี่ไง โอ้ชิ้นส่วนรูป ชิ้นส่วนรูปเราต้องเก็บกี่อันนะ มันเป็นอยู่ในไฟล์หรืออะไรวะ document วะ นี่ไง ไม่ อยู่อันเนี้ย นี่หนึ่ง นี่สองใช่ไหม เขามีรอยขาดอย่างนี้ นี้ประวัติผี โอเค ลินดาโน้ต101เคลียร์แล้ว แต่102อ่ะ ยังมีอยู่หนึ่งอัน แล้วก็ มีอยู่แค่อันเดียว106 up 108 up 102ขาดเนี่ยครับ ไอ้ที่มีพลังอยู่บางอย่างเนี่ย แต่ไม่รู้หาตรงไหน สงสัยต้องเก็บรูปให้ครบก่อน ถึงจะได้มั้ง เสียงอะไรวะ ไม่มี รู้แค่เสียงน้ำเฉยตรงนี้เป็นรั้ว เสียงมึงจะบิ้วทำไมเนี่ยฮะ มันมีอะไร นี่ไง อู้ มันถ่ายแล้วมันไม่ติดอ่ะ อุตส่าห์ถ่ายด้านขวาแล้วด้วยนะ เฮ้ย เหนื่อยใจจริง ต้องวิ่งในนี้สักกี่รอบนะ แต่ที่นี่ของเยอะมาก ไม่มีผีไม่มีอะไรเลยเหรอ เอ้ยมันต้องมีดิ จะมาเก็บของอย่างเดียวไม่ได้ดิ ใน something เอ้าเหมือนกันเลย โจทย์เหมือนกันเลย2กับ3เนี่ย เอ๊ะบางทีก็งงนะ มีอะไรตรงไหนบ้างวะ เฮ้ยทางนี้อะไรอ่ะ ไม่มีของเหรอ ลงไงวะ อะไรเนี่ย โอ้โหกูว่าข้างหน้านี่บอสชัวร์ บอส บอก puzzle นี่รูปคิด นี่อะไร ตะหลิว Objective Update อีก มันให้ทำอะไรยังไงวะ ถ่ายรูปเหรอ เอ ไป โอ้โห puzzle มึงเยอะมาก Bigger Faster Louder อันนี้คืออะไรอ่ะ หมวก ไม่อันนี้น่าจะเป็น faster มั้ง มันให้ถ่ายหรือมันให้อะไรวะน่ะ interact ได้ไหม ไม่ได้ Fuck อ้าวโอเคครับ เหมือนผมจะหาอะไรไม่เจอแล้วจริงๆ บอสก็ไม่รู้ กลับก่อนแล้วกันงั้น นะครับเอาไว้เจอ part หน้าแล้วกัน ตันจริงๆตอนนี้ นะครับ เจอใหม่แล้วกันครับ ไปละ บ๊ายบาย